ครับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เพราะว่าการเตรียมคน ที่จะพัฒนาประเทศเนี่ยนอกจาก เตรียมเยาวชน จากในห้องเรียนแล้ว มันมีความจำเป็นนะครับที่ต้อง ออกมา หาความรู้ประสบการณ์จากนอกห้องเรียนด้วย นะครับ โครงการพัฒนาเยาวชนในครั้งนี้ทำให้เด็กได้มีประสบการณ์ มี ความรู้ในการทำงานร่วมกับคนอื่นในกิจกรรมต่างๆนะครับ และก็สามารถที่จะนำไป ใช้ในชีวิตประจำวันในกลุ่ม ชุมชนของตัวเองด้วย แล้วก็กลุ่มของโรงเรียนอีกด้วยนะครับ เมื่อกลับไปจากเสร็จ จากการอบรมในครั้งนี้ไป ถือว่าเป็นการเตรียม ในการเตรียมคนในการที่จะพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ซึ่งการเตรียมคนเนี่ยเตรียมได้หลายอย่าง ซึ่งทางราชการก็เตรียมมาเยอะนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเตรียมคนให้มีคุณภาพ ถ้าคนในประเทศเรามีคุณภาพแล้วเราก็สามารถที่จะพัฒนา ประเทศเราไปได้ก้าวไกลขึ้นนะครับ